พอตอนเย็นแล้วมันจะมีอาการปนี้ทุกวัน
ครับ สวัสดีพี่น้อง มาฟังเสียง บักอ่างผมครับผม เสียงม่วนบ่พี่น้อง เสียงนี่แหละครับ ที่ผมมักหลายเสียงนี่ เสียงกะบ่น้อย เสียงบ่ใหญ่ครับผม แต่ว่าเสียงออก เสียงแหลม เสียงฮ้องดี นกต่อครับผม นกต่อ เป็นหยังคือว่านกต่อติพี่น้อง บัดนี้ว่านกต่อจั่งใดคือหางยาวแท้ <laughs> นกต่อผมหลายตัวพี่น้อง ตัวนี้ผมบ่ค่อยเอาออกเลยพี่น้อง เอาไว้ฟังอยู่เรือน ถามว่าเอาไปต่อนี่ดีบ่ เล่นดีบ่ ถูกใจเลยพี่น้อง บ่ต้องรีรอ บ่ต้องอิหยังทั้งสิ้น คือนกอายุดีแล้วพี่น้อง แล้วก็เฉลยบ่ เฉลยก็บ่ได้หลายเด้พี่น้อง เฉลยก็บ่ได้หลายพี่น้อง ตัวนี้ เลยประมาณยี่สิบกว่าสามสิบนี่แหละพี่น้อง เพราะหยังคือเป็นจั่งซั้น ผมบ่ค่อยเอาออกพี่น้อง ผมบ่ค่อยเอาออกต่อ นกต่อผมมันหลาย ผมก็จักสิเล่นตัวใดแหน่ เตือนมื้อใดสิไปก็ จับได้ตัวใดก็ไปโลดพี่น้อง แล้วอาจารย์เพิ่มไปต่อนกนี่อาจารย์เพิ่มบ่บ่ต่อนกตัวเดียวครับผม ผมเป็นคนต่อนกตัวเดียวบ่เป็น คนผู้เดียวก็ต่ออย่างที่แรกก็สองตัวครับผม สองตัวห้างเทียก็สามตัว ตัวสามก็เอานกไม้ไปพี่น้อง เอานกไม้ไป ไล่เรื่อยๆเรื่อยๆ คือวิธีการฝึกของอาจารย์เพิ่มก็คือฝึกนกไม้นี่ก็คือว่า เอานกต่อไปนำพี่น้อง เอานกต่อไปนำ เอานกไม้ไปนำ ไปให้นกต่อพาขันครับผม ใส่ไปใกล้ๆกันนั่นละนกต่อพาขันเดี๋ยวเขาก็ขันครับผม พอเขาขันแล้วก็ เคยขันแล้วก็เริ่มเรื่อยๆแล้วครับผม บางทีนกป่าเขามามามาก็ มาเห็นนกต่อเก่าๆเฮาตัวเด่นบ่ใจมันก็เด่นออกพี่น้อง เอาไปก็ไปเขาร่วมนกไม้เขาครับผมเพราะนกไม้ก็ขันแน่ บ่ขันแน่ คู่แน่บ่คู่แน่ที่ละครับผมเอาไปมาติดเฉลยครับผมติดพอติดแล้วก็เคยครับผม ผมเคยชินของเขาบัดนี้ ติดตัวหนึ่งสองตัวสามตัวไปเรื่อยเอาไปมาเจ๊งเองพี่น้อง นี่คือสูตรของอาจารย์เพิ่มเด้อ อาจารย์ท่านอื่นบ่ฮู้เด้อว่าเฮ็ดคือผมบ่แต่ผมก็เฮ็ดแบบนี้ครับผม เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอก อ่างผมครับผม ตัวนี้ตัวรักผมเลยแหละ <laughs> ตัวรักพี่น้องตัวเนี้ย เสียงน้อยๆคมๆครับผม น้อยๆ ปีนไปหากลางแล้วพี่น้อง อ่างหลายความอยู่ห้าหกคำนี่แหละ การล้มกับ บ่ต้องถามดอกพี่น้องถ้าว่ามีการล้มผมคือที่บ่ได้มาอยู่น้ำผมโดนดอก แล้วผมก็บ่เอาขึ้นมาเลี้ยงพร้อม ปล่อยเขากงรวมเบิด เสียงดีก็ตามเด้อหันบ่มีคารมจานเพิ่มบ่เลี้ยงครับผม ดูตัวชัดๆอาจารย์ นี่แหละพี่น้อง อ่างหน่อยผม ตา เป็นตาดำๆเนาะพี่น้อง ตาดำๆหัวเลี้ยนเหรียญพี่น้อง หัววันหัวแง่ <laughs> สุดยอดของผมพี่น้องตัวนี้ตัวรัก นี่พี่น้องคนถามมาว่าตัวรักๆตัวแพงๆไอ้เบื้องแน่อาจารย์สั่งก็เลยนี่แหละครับผมตัวหนึ่ง จักสิบอกว่ารักตัวใดแพงตัวใด คนมักนกเนาะฮักทุกตัวนั่นล่ะ แต่ตัวนี้ตัวที่ผม ผมไม่ค่อยเอาออกพี่น้องผมฮักตัวนี้ผมผมถือว่าผม ผมฮักมันอยู่ ผมไม่ค่อยเอาออกตัว ตัวอื่นก็บ่แม่นว่าบ่ฮักนี่ก็ฮักอยู่แต่ว่าตัวนี้มัน เอาไปฟังพี่น้อง เห็นเป็นนกงามอยู่ในกรงไปซะเกิน อายุกรงก็สองปีกว่าสี่สามปีแล้วครับผม ส่วนพี่น้อง ทางไอ้ <coughs> พนมไพรเด้อพี่น้องเด้อถามหาลูกไผ่ครับผม ไผ่กับ ไข่แล้วครับผม ไข่แล้วล่ะนี่แหละครับบักไผ่อยู่ในนี่แหละ นี่แหละครับผมไข่แล้วผมจกไปให้นกเขาแขกฟักแล้วครับผม ไอ้แขกกำลังทำหน้าที่อยู่พูน พูน <laughs> กำลังทำหน้าที่อยู่ครับผมไข่ไปแล้วสองหน่วยก็เลย เอาให้ พ่อแม่บุญธรรมเลี้ยงไว้ซะ ส่วนเจ้าไผ่ก็ ทำหน้าที่ต่อไปครับผม เจ้าไผ่นี่เป็นนกตัวเก่งๆของผมเลย เดี๋ยวพายเบิ่งตัวหนึ่งพี่น้อง พายเบิ่งลูกเจ้าก้อย ลูกเจ้าก้อยครับผม ลูกเจ้าก้อยผมก็ มีแล้วครับผมทายาทเขา นี่แหละครับลูกเจ้าก้อย ลูกเจ้าก้อย อ่างสามคำครับผม
ไม่รู้ว่ามีแม่เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
บางครั้งกับหนึ่งบางครั้งกับสองบางครั้งกับสาม คูอ่างครับผม มันคูมันคูผมไหม เป็น คูค้นครับตัวนี้ เริ่มคูค้นแล้ว
กล้าร้องเลย ตอนมันร้องแล้วเห็นไหม
อยากดื้ออยู่พี่น้องตัวนี้ดื้อคนอยู่ นี่ครับคู่เกิดเขาเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวครับผม นี่คู่เกิดเขาตัวนี้นางงอๆครับผม นางงำงำงองอ เป็นนกสองกุกทั้งสองตัวครับผม อันคือพ่อครับ แต่เพิ่นนั่นดื้อครับผม ดื้อเพิ่นนี่ดื้อ ดื้ออีหลีเพิ่นนี่ ส่วนเจ้าก้อยผมก็ออกจากตัวเมียแล้วครับผม คือว่าเอามา ให้เขาพัก เอาไปตัวเล่นแล้วก็เดี๋ยวจังเอาเขาไหมครับผม คลิปนี้คือสิมีซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอได้คิดฮอดคิดถึงกันครับผม สวัสดีครับ